ถ้าเราอยากรู้จักกับคนที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆกับคนที่เขาบอกว่าคือพระเจ้าถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่ทุกคนเขาพูดจริงไหมก็ตัดสินใจรู้จักกับพระเจ้าเลยแล้วกันด้วยตัวเราเอง สวัสดีค่ะชื่ออัญชลี ศิริพรชื่อเล่นชื่อลีค่ะปัจจุบันเป็นครีเอทีฟแล้วก็นักเขียนโฆษณาค่ะ อยากขอบคุณพระเจ้าที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากภายในค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมาพบพระเจ้าเนี่ยชีวิตมีแต่ความวุ่นวายเนาะฉาบตัวเองไว้ด้วยความสำเร็จชื่อเสียงที่เราคิดว่ามันเป็นที่สุดของเราแล้วแต่ในความเป็นจริงเราข้างในเราอะมีแต่ความวุ่นวายแล้วก็ไม่มีความสุขค่ะ เรานัดรวมรุ่นที่มหาวิทยาลัยกันค่ะแล้วเพื่อนที่โบสถ์เนี่ยอาจารย์กวางเนาะก็ไปที่งานนัดรวมรุ่นด้วยกันด้วยคุณกวางเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเรากับเพื่อนอีกคนนึงเขารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นคนที่ไม่มีความสุขเราก็ เริ่มงงอะว่าเราก็ว่าชีวิตเราก็ดีนะเราก็แบบโอเคทุกอย่างทำไมเขาถึงคิดว่าเราไม่มีความสุขทำไมเขาถึงดูออกซึ่งจริงๆลึกๆข้างในเราอะเราเป็นแบบนั้นจริงๆเขาก็ชวนเราบอกว่านั้นวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยไปโบสถ์ด้วยกันไหม เราก็อ่ะก็ไปก็ได้ก็รับปากไปก่อนซึ่งปกติแล้วเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบไปเจอคน เราจะบอกทุกคนเสมอว่าถ้าใครชวนเราไปในที่แบบนี้ได้คือเก่งมากเรายังบอกกวางเลยว่าถ้าแกชวนเราไปได้แกเก่งมากๆแล้วในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จเขาก็เหมือนย้ำเราว่าอยากให้เราไปจริงๆก็ได้ไปค่ะวันนั้น เป็นความรู้สึกที่ทุกคนดูอยากต้อนรับคนที่เข้ามาใหม่อะแล้วที่เซอร์ไพรส์คือทุกคนรู้ชื่อเราหมดเลยมันเหมือนทุกคนเขาพร้อมต้อนรับอยากให้เราเข้ามาที่นี่จริงๆส่วนใหญ่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับการไปงานต่างๆในแวดวงที่เราทำงานเราอยู่ในสังคมแบบนั้นมาเราค่อนข้างระวังตัวแต่ก้าวแรกที่เราเข้าไปที่คริสตจักรเรารู้สึกได้ถึงความจริงใจแล้วการต้อนรับจริงๆ ที่อยากให้เราไปที่นั่นค่ะ ถ้าเราอยากรู้จักกับคนที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆกับคนที่เขาบอกว่าคือพระเจ้าใครๆก็บอกว่ายิ่งใหญ่เพื่อนเราก็บอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่มากพระเจ้าจะทำให้เราดีขึ้น แต่มันไม่เท่ากับที่เพื่อนเราบอกถ้าเกิดเราไม่ไปสัมผัสด้วยตัวเองถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่ทุกคนเขาพูดจริงไหม ก็ตัดสินใจรู้จักกับพระเจ้าเลยแล้วกันด้วยตัวเราเองแล้วตอนนั้นก็บอกตัวเองว่าถ้าฉันตัดสินใจแล้วว่าจะรู้จักกับพระเจ้า แล้วถ้าไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดทุกอย่างมันไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรดีขึ้นเดี๋ยวฉันจะกลับไปจุดเดิม ก็เป็นระยะเวลา7 เดือนแล้วเนาะที่เชื่อพระเจ้ามาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดในชีวิตก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในจริงๆเพราะว่าเราเป็นคนที่บูชาความสำเร็จบูชาชื่อเสียงบูชาเงินเราทำทุกอย่างเพื่อให้เราประสบความสำเร็จเพื่อให้เราเหนือคนอื่นเราอยู่กับการแข่งขันตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเราจะทำงานอะไรก็ได้เราจะแลกอะไรก็ได้เพื่อให้เรามีเงิน แต่พอเราได้มาพบพระเจ้าการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือเรารู้สึก ต้องเลือกว่าถ้าอะไรมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเป็นความบาปเป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความตายหรือความไม่รอดเรากล้าสละไหมเรากล้าทิ้งไหมแล้วในที่สุดพอเราได้มาพบพระเจ้าเรารู้สึกว่า เราตัดสินใจเราที่เราจะเลือกอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเราอาจจะต้องตัดบางอย่างเราอาจจะต้องได้อะไรน้อยลงแต่สิ่งที่เข้ามาเติมคือสิ่งที่เพื่อนเราเคยบอกแหละว่าเราดูไม่มีความสุขแต่ปัจจุบันเรารู้สึกว่าระดับความสุขของเรามันวัดได้แม้ระดับความสำเร็จทางโลกของเรามันอาจจะวัดไม่ได้เหมือนเดิมมันอาจจะไม่ได้เติมเต็มเราเหมือนเดิมแต่เราไม่ได้อยากได้แบบนั้นแล้วอะค่ะ เมื่อเราตัดสินใจเลือกพระเจ้าค่ะดีจัดทุกอย่างที่เป็นเรื่องของพระเจ้าไว้ ลำดับแรกแล้วงานหรือทุกอย่างของเราอะค่ะเป็นเรื่องรอง คือเลือกพระเจ้าก่อน ปัจจุบันนี้คือถ้ามีงานเข้ามาใน วันที่ตรงกับวันมาโบสถ์วันที่ต้องเข้าแคร์วันที่ต้องเรียนซีค้าลีก็จะขยับออกไปคือเรามั่นใจในพระเจ้าว่าถ้าเราปฏิเสธเพื่อพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดสรรสิ่งที่เหมาะสมมาให้เราเองไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียอะไรไปอะค่ะ ปัจจุบันก็หลายๆคนก็ทักว่าเราเปลี่ยนไปเยอะเราไม่ได้บ้าเหมือนเดิมอะเราไม่ได้รู้สึกว่า เรามีความหยิ่งความเหยียดมีอีโก้เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าแบบฉันก็เก่งคนหนึ่งในวงการฉันก็แบบตัวท็อปพอกลับมาเป็นคนที่เป็นคนเล็กน้อยในพระเจ้าเรากลับมีความสุขแล้วทุกคนก็สัมผัสได้ว่าเราดูมีความสุขเราดูเหมือนไม่ได้เหนื่อยหันไปอีกทีนึงเราเจอแต่คนที่รายล้อมที่เป็นพลังงานดีๆถ้าให้บอกว่า7 เดือนที่ผ่านมาชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างขอยก พระวจนะในพระคัมภีร์ของพระเจ้าคือโรม 12 ข้อที่2เนาะที่บอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในโลกแต่ให้ประพฤติตามอย่างตามพระวจนะตามแบบอย่างของพระเจ้าคือมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเคยรู้สึกว่าทางโลกอ่ะมันคือสิ่งที่เราต้องทำเราต้อง work hard เราจะ work life balance ไม่ได้เราต้อง รวยเราต้องมีเราต้องได้เราต้องแบบชนะแต่เราไม่รู้ว่าการที่เราต้องรักใครมันคือ สิ่งสำคัญชีวิตมันอาจจะไม่ได้แบบฟู่ฟ้า มันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเคยได้อะแต่สิ่งที่เราไม่เคยได้เลยคือทั้งเวลาที่ได้พักผ่อนทั้งเวลาที่เราได้ ให้ความรักคนอื่นบ้างได้รับความรักบ้างจริงๆจากพระเจ้าจากพี่น้องเรารู้สึกว่ามันซื้อไม่ได้ในทางโลกอะอยากขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้พอพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงเราภายในเรารู้สึกว่า จริงๆเราเป็นคนที่ดีกว่านี้ในเวอร์ชั่นของพระเจ้าได้นะถ้าเรายอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงภายในเราจริงๆถ้าเรายอมที่จะจำนนถ่อมใจกับพระเจ้าจริงๆให้พระเจ้าได้ชำระในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้า เราเป็นตัวเราเองด้วยพลังของเราเองเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่พระเจ้าทำให้เราเชื่อ ว่าเราเป็นได้เราเข้มแข็งเราเก่งพอเรามีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในแบบที่ตามวิถีของพระเจ้าได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะหนุนใจสำหรับทุกคนที่อยาก รับเชื่อพระเจ้าอยากให้พระเจ้าเข้าไปอยู่ในชีวิตนะคะอยากให้คุณได้สัมผัสแบบนี้ว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ทรงเป็นความรักสำหรับทุกคนพระเจ้าเป็นทุกๆอย่างให้กับคุณได้คุณต้องเชื่อก่อนค่ะและมีความหวังใจในพระเจ้าแล้วจากนั้นคุณจะพบความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากภายในอย่างแท้จริง ก็อยากจะหนุนใจทุกๆคนนะคะให้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะเพื่อรับสันติสุขรับความสุขความรักจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรให้กับทุกคนนะคะได้พบกับสันติสุขและก็พบพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ